สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งในส่วนของตัว virusdie กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้สั่งสแกนไว้แล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> เจอเพียบเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แก้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ virusdie นะครับทำการติดตั้งแล้วก็สั่งให้สแกนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูในส่วนของตัว virusdie อันนี้ก็คือในเว็บนะ เราสามารถคลิกเข้าไปที่ตรง virusdie ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คอยแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับแบบนี้เนาะเนี่ยว่ามันมีการสแกนไปแล้วนะครับ เจอไฟล์ที่ต้องสงสัยนะครับอยู่ โอ้โห เสียงมอเตอร์ไซค์ดังมาก <laughs> เจอไฟล์ที่ต้องสงสัยนะครับ อยู่ประมาณ 3,422 ไฟล์นะครับ อยู่ในนี้เนาะเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เขาก็จะเปิดหน้านี้มาให้นะ ซึ่งเราก็สามารถคลิกไปดูตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าโหเนี่ยมันเยอะขนาดนี้นะมาอะไรนะ get premium ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถดูได้นะว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีตัวนี้คืออะไรบ้างนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เนาะแต่ว่าดูได้อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถนะครับในส่วนของตัว clean ได้นะ ก็คือว่าถ้า clean เนี่ย ก็ต้องจ่าย 15 เหรียญนะครับ ตัวนั้นนะที่ผมบอกเนาะจ่าย 15 เหรียญนะครับโอเค จากนั้นนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาดู เราต้องการติดตั้งปลั๊กอินอีกอันนึงนะครับ ก็คือจะเป็นปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น wordfence นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็สั่งสแกนไปแล้วเหมือนกันนะ อย่างแรกนะครับให้เราไปที่ปลั๊กอินนะ สมมุติว่าทำการติดตั้งใหม่นะครับ ก็ไปที่เพิ่มปลั๊กอินตรงนี้เนาะ แต่ว่าของผมเนี่ยทำการติดตั้งแล้วก็สแกนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อประหยัดเวลานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวๆนะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์คำว่า security นะครับ security นะครับ พิมพ์ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่แบบนี้ คอยหาแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว wordfence ก็ใช้งานได้ดีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับทำการติดตั้งแล้วก็เปิดการใช้งานไปเลยนะครับ หน้าตาของตัว wordfence นะครับ ตอนที่เราติดตั้งแล้วนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะมี firewall ไหมมีสแกนไหมอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถดูได้แล้วก็ตั้งค่าได้นะครับ อีกอันนึงนะครับที่เราจะต้องตั้งค่าเลยนะครับสำหรับตัว wordfence นะ ก็ไปที่ firewall นะครับ ตรงนี้ พอทำการติดตั้งแล้วไม่ติดตั้งไม่เลือกตรงนี้นะครับ ก็อาจจะล็อกอินเข้ามาอีกทีไม่ได้นะครับ ก็ไปที่ firewall option นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกนะครับในส่วนนี้ prevent user นะครับ ตรงนี้นะติ๊กออกนะครับ เพราะว่า1ก็คือในกรณีที่เราติ๊กไปแล้วนะครับ แล้ว password มันไม่แข็งแรงนะครับ มันก็จะให้ล็อกอินไม่ได้นะครับ ก็มีวิธีการแก้ก็คือไปลบปลั๊กอินออกนะครับ แต่ว่าต้องไปทำในส่วนของตัว Control Panel เนาะหรือว่า FTP ไปนะครับ อันนี้ก็คือติ๊กออกแล้วก็กด save ไปนะครับ แบบนี้ โอเค ในส่วนนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเซฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของตัวสแกนนะครับ ตรงนี้ไปที่ wordfence นะครับ แล้วก็สแกนนะครับ อ่ะ โอเค นี่ปิดไปก่อนนะ จากนั้นนะครับให้เราเริ่มกด start scan ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยได้ทำการสแกนไปแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลบออกนะครับ ก็คือจะมีอยู่ 2,967 นะครับ ทั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ malware ทั้งหมด ไม่ใช่ไวรัสทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันจะมีบอกนะว่าไอ้อันเนี้ยมันคืออะไรนะครับ เนี่ย woocommerce package อันนั้นอันนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ detail นะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกนะครับว่าไฟล์นี้คืออะไรนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ เนี่ย แล้วมันก็จะมีบอกนะ ถ้าไหนเป็น backdoor นะครับ เป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำการแก้ไขได้นะครับ อันนี้ก็สามารถกด delete ไปได้นะครับ แบบนี้ delete โอเคนะครับ ที่ผมกดโอเคไปเลย เพราะว่าผมได้ทำการ backup เว็บไว้แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการ backup เว็บไว้นะครับ การที่เราจะกด delete ไฟล์สักไฟล์ออกไปนะครับ มันก็อาจจะเสียวๆหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรจะ backup ไฟล์ไว้นะครับ backup ตัว WP ตัวนี้ก็ได้นะครับ all in one WP ก็ได้นะ หรือว่าจะถ้าเป็น WordPress สมัยก่อนนะ ที่เขาใช้งานกันนะครับ ก็คือจะ1 backup ที่ host เลยนะครับ หรือว่าสำคัญสำคัญก็จะมีในส่วนของตัวเขาจะแยกกันเนาะเป็นไฟล์นะ แล้วก็เป็น Database นะครับ ก็คือ backup ในส่วนของตัว Database ไว้ก้อนนึงนะ backup ไฟล์ไว้ก้อนหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยเจอนะ แล้วมันมีปัญหาอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือในกรณีที่ชื่อของรูปนั้นๆนะครับ เป็นภาษาไทยนะ มันจะไม่มานะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษซะนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาทำไปแล้วทำยังไงดีเปลี่ยนเยอะเลยอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปล่อยมันนะช่างมันนะ เพราะว่าเราจะต้อง backup มาแล้วนะครับ backup มาเก็บไว้ที่เครื่องก่อนเนาะหรือว่า backup ไปเก็บไว้ที่ drive ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับของเราเนาะถามว่า backup มาแล้วเนี่ยไฟล์ยังติดในส่วนของตัว malware อยู่ไหมติดอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าทำการ backup แล้วนะครับ อะไรแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราทำการกดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง <laughs> ย้ำอีกครั้งต้องมี backup นะครับ ถ้าไม่มี backup งานจะงอกนะครับเนี่ยก็กด delete all deletable นะครับ กด delete ไปเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ไปสวดมนต์นั่งสมาธิทำใจว่างๆ สบายๆนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็บอกว่า no error นะครับ encountered นะครับ encounter อะไรอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ก็กดโค้ดไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำแบบนี้ไปอีกสัก 2 รอบนะครับ ก็คือสแกนไปอีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้ามันยังเจอตัวไหนที่มันยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้เราอาจจะต้องไป FTP นะครับ ที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทำการลบซะนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ให้ลองทำแบบนี้ดูก่อนสำคัญคือต้อง backup ไว้นะครับ ต้อง backup ไว้นะครับสำคัญมากๆนะ ถ้า error มานี่มีปัญหานะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใจไม่กล้าพอแล้ว ก็แจ้งมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวคิดค่าบริการลบให้ <laughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ